สวัสดีครับสวัสดีน้องปองปายสุขูทุกคนสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกคนนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม นะครับสวัสดีตอนแรกๆนะพี่น้อง มาอัปเดตหน้างานนะครับผมสวนน้ำร้านอาหารนะครับ ตอนนี้มีการก่อสร้างครับพี่น้องมีการก่อสร้างวางระบบน้ำนะครับผม วางระบบน้ำนะครับตอนนี้มาก็มากับน้องอาร์มน้องอาร์มครับทักทาย FC ก่อนลูกสวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีครับ FC
น้องอาร์มมาทำไมครับ
มาหาพ่อ
หรอนะครับอันนี้ก็ได้ขุดพี่น้องแบคโคได้ขุดไว้แล้ว2 มือแล้วครับพี่น้องขุดแล้วก็ เทดินปูนล่อใส่ดูดิครับ ล่อใส่ที่ service ระบบน้ำท่อน้ำนะครับผม นะครับตอนนี้เทดินไว้แล้ว ทีมช่างน้าชัยนะครับ ลุยงานโดยแมคโครโตเกียว นะครับ ตอนนี้ก็ดำเนินการไปแล้ว 80-90% แล้วนะครับผม ก็ยังบหลายเลยพี่น้องร้านอาหาร กับสวนน้ำเหลือแต่เก็บงานเก็บสี นะครับ ก็มาล่อเทระบบรองน้ำก่อนแล้วก็ที่ ให้ผู้รับเหมาเพิ่นมาลองน้ำ ลองปั๊มนะครับผม นะครับ ตอนนี้ก็ดำเนินการไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง เพิ่นก็สิว่างท่อแล้วก็สิฝากสายยาง รถต้นไม้ไปน้ำท่อเลยครับพี่น้องนะครับแล้วก็สิถมเลยนะครับ แล้วก็ได้สั่งมาแล้วนะครับผม สั่งท่อมา2 คันรถนะครับเมื่อวาน ปกติเจาะใส่พี่น้องนี่เจาะใส่นี่เลยหาท่อเจาะใส่เลยนะครับ ท่อก็หนาดีครับพี่น้อง หนาดีนะเนี่ย อาจจะไปใกล้นะลูกถ้าตก บรรยากาศยามแลงนะครับ บรรยากาศยามแลงเดี๋ยวพาไปดูร้านอาหารก่อนไปรู้ปะ อัปเดตร้านอาหารข้างในสวยมากนะครับข้างในเอาพ่อจับมือก่อนลูกพ่อจับมือ เดินเบาๆนะลูกนะ
ลงไหล
ได้
เอ้ย ลง
นะครับ ส่วนน้ำก็ ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง มันล่อส่วนน้ำล่อสุดท้ายมูแล้วครับผมคือจังสิแหละพี่น้องถ้าให้แล้วปุ๊บก่อสร้างมาแล้วเขาก็ลงน้ำอะไรครับผม ต้องให้ก่อสร้างวางระบบท่อให้เรียบร้อยก่อนตัวนี้ก็จะเทปูน หรือว่าใส่หิน ก็รอดูอีก ให้มันเข้า step นะครับผม คือเอาไว้ไงให้มันเรียบไปเบิดเลยครับพี่น้องเวลาเขาลงน้ำแล้วปุ๊บมันคือลงเรื่องลงทีเดียวนะครับน้ำลงครั้งเดียวเราก็บำบัดไปเรื่อยๆนะครับผมเหมือนเราลงในสระ ว่ายน้ำคฤหาสน์นะครับ น้ำต้องลงครั้งเดียวแล้วก็เราก็บำบัดไปเรื่อยๆสินะครับพี่น้อง เด็กหน่อยแห้งรออยู่มันห่อน นะครับ เด็กๆรอเล่นน้ำนะครับผมถ้าบอสเปิดเมื่อไหร่เด็กๆน่าจะเต็มนะครับ ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เขาเล่นหนึ่งเล่นหนึ่งแชร์นะครับผม นี่เป็นร้านอาหารพี่น้องร้านอาหาร นะครับ ภายในสวยมากเดี๋ยวพาเข้าไปดูภายในเดี๋ยวพาไปดูด้านข้างก่อนนะครับผม ด้านข้างก็ประดับด้วยหินกาบหินภูเขาพี่น้องหินปากช่องนะครับผม เนี่ยครับผม สวย พอเขาตีแล้วปุ๊บเขาก็เคลือบน้ำยา A100 เคลือบเงาลากฝนตกมันกับโบซึมของพี่น้องนะครับผม ไปรู้ปะเข้าไปดูด้านในครับผมอาม เข้าไปดูด้านในครับ น้ำตก นะครับผม น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ช่างจะได้เข้ามาเพราะว่ามืออื่นทีมนะใช่กับที่ได้ว่างทอพี่น้อง ทีมนะใช่กับที่ได้ว่างทอระบบน้ำนะครับผมมืออื่นนะครับ พรุ่งนี้ทีมนะใช่ก็จะลุยงานวางระบบท่อนะครับ พี่ท็อปน่าจะเข้ามาพรุ่งนี้เพราะว่าผมให้เพิ่นต่อน้ำอยู่นะครับผมตอนนี้น้ำไม่ไหลน้ำรดต้นไม้ไม่ไหลเพราะว่าเพิ่นตัดระบบน้ำว่างทอครับพี่น้อง นะครับ อันนี้จะเป็นระเบียงด้านข้างนะครับผมระเบียง ต่อไปก็จะมีกันศาสตร์พี่น้องแบบว่าเป็น เพื่อนอย่างว่าเป็นผ้าแบบว่าเวลาแดดก็เอาออกมาเวลามันหมดแดดเขาก็เอาฮุบเข้าไปจริงๆนะครับพี่น้อง นะครับบรรยากาศยามแลงแล้วก็ถ้าเสร็จก็จะนั่งฟังเสียงน้ำตก บรรยากาศฟินมากนะครับผมเราติดตามชมด้วยพี่น้องเด้อ นะครับอาจะเข้าไปเหรอลูก อ๋อเอาจะเข้าไปเหรอก็ดึงไงดึงเหมือนประตูเราไง เนี่ยก็ดึงอ๋อเขาล็อกไว้ลูกไง ให้ดึงเหมือนประตูเรา จึ๊บอันนี้ก็ที่ได้เทสน้ำพี่น้องเนี่ยจะได้เทสน้ำน่าจะ2-3 รอบอยู่นะครับผม เพราะว่าน้ำฝนมากมันจำประสาทนะครับ เหมือนห้องบอสอะห้องนั่งจิบน้ำชานะ อันนั้นก็ลอง3 รอบนะครับผมเพิ่งจะหายนะครับ พอฝนมาทางนี้พี่น้องฝนมาทางนี้นะครับผมก็ต้องได้ลองเทน้ำให้ละเอียดละเอียดนะครับ
พ่อ
ครับ
ไอ้ห้องชี้หรือเปล่า
นี่ไงอันนี้เป็นห้องเราเป็นร้านอาหารนะลูก นะครับมุมนี้ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปเหมือนอยู่ที่ด้านบนคาเฟ่นะครับมุมนี้ เราติดตามชมนะครับผมว่าเราจะทำแบบไหนนะครับผม เราจะว่าจะออกมาแบบไหนนะครับมุมตรงด้านนี้นะครับผม ท่านได้กับ 90% แล้วนะครับผม 90% แล้ว นี่เป็นเคาน์เตอร์ด้านนี้นะครับผม ก็เก็บงานยิบอินแล้วเหลือแต่ตัดตกแต่งอีกเล็กน้อยเล็กน้อยนะครับผม ครับอันนี้เป็นห้องครัว เป็นห้องครัวเดี๋ยวพาไปเบิ่งห้องครัวไปเนาะ ไฟสวยมากนะครับไฟด้านใน ไฟด้านในสวยมาก
พ่อตอนนั้นพ่อไปเปิดตรงไหน
ครับพ่อเปิดไฟให้ดูเฉยๆลูกเมืองครัวครับพี่น้องครัวสวยมากนะครับ นี่คือห้องครัวนะครับผม ห้องครัวยัง ติดไฟเลย แต่เดินไว้แล้ว นะครับห้องครัวก็รอแต่คนละเหมาเพิ่น คุยกันกับทีมสร้างนะครับผมกำลังคุยราคากันครับพี่น้องว่าเราจะติด ราคาเท่าไหร่นะครับผมก็จะเป็นอุตสาหกรรมที่ดูดควันนะครับผม ถือว่าสวยงามนะครับของครัวมันเข่ากับพี่น้องงามงามครัวงาม อันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับผมด้านหลังจะทำเป็นแทงน้ำนะครับผม แทงน้ำสำหรับของครัวโดยเฉพาะเลยนะครับ แทงน้ำก็น่าจะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับผมอันนี้คือน้ำเข้าทางน้ำดีเข้ามานี่นะครับผม นะครับ ประมาณนี้ ห้องน้ำเราก็จะอยู่ตรงนี้นะครับห้องน้ำ ประมาณ4ห้องจะอยู่ตรงนี้นะครับผมเวลา ลูกค้ามาเล่นน้ำเวลาอาบน้ำถึงจะมาอาบส่วนทางนี้ครับพี่น้องนะครับผม รอติดตามชมนะครับผมว่าเราจะดำเนินการนะครับผมบดนนะพี่น้องใกล้แล้วนะครับผม ใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับ คาเฟ่น่าจะเปิดสิ้นเดือนนะครับคาเฟ่เราติดตามชมพี่น้องสิ้นเดือนเนี่ยพี่น้องกำลังเก็บทำความสะอาดดู สร้างได้ก็ให้สร้าง ทีมสร้างตัดแต่งกิ่งมาตัดแต่งกิ่งแล้วด้านข้างคาเฟ่นะครับผม สิ้นเดือนเดี๋ยวบอยก็จะซื้อของเข้าคาเฟ่นะครับผม นะครับพี่น้อง นะครับพี่น้องมาอัปเดตความคืบหน้าร้านอาหารครับผมสวยงาม นะครับสวยงามมาก น้ำชอบไหมลูก <laughs> นะครับกลับมาเบิ้งสิละพี่น้องทุกมือครับผม เข้ามาตรวจความเรียบร้อยทุกวันนะครับผม เดี๋ยวพ่อปิดไฟก่อนลูก สวยงามสวยงาม ประมาณนี้ ไปลูกปะ ทางต้นบาบับก็ติดเลยพี่น้องคุณนะกำลังแทงยอดครับผม กำลังแทงยอดออกมาต้นบาบับนะครับ ครับผม
ตรงนั้นเราไปได้เปล่า
ไปไม่ได้ลูกไม่ได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวซันเพื่อนอัปเดตให้มันเลยด้วยพี่น้องเด้อนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เป็นแรงใจช่องช่างได้พาเพลินนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้ท่านผู้ชมก่อนครับพบกันคลิปนะครับผม